แต่ชาวบ้านบางคนบอกว่ามันยังระแวงเสียงระเบิดหรือเสียงดังๆที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่ไปดูแล้วนะคะติดตามได้จากผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีคุณไพจิตรพานนท์รายงานสดเข้ามาจากจังหวัดศรีสะเกษเชิญค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศที่ศูนย์อพยพแห่งหนึ่งในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เองผู้อพยพนะคะชาวบ้านก็ทยอยเดินทางเข้ามาพักพิงที่นี่อย่างต่อเนื่องบางส่วนที่เดินทางมาก่อนหน้านี้แล้วก็ยังคงปักหลักพักพิงอยู่ที่นี่ดิฉันจะให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศสดๆนะคะตอนนี้อย่างที่เราเห็นว่าประชาชนที่มาพักอาศัยอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้นะคะส่วนใหญ่ก็อยู่ระหว่างการเดินไปรับอาหารที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจัดเตรียมเอาไว้ให้หลังจากนั้นก็จะมานั่งทานอาหารกันที่บริเวณศูนย์พักพิงจุดพักพิงดังกล่าวนะคะซึ่งต้องบอกว่าบริเวณนี้นะคะแม้ว่าจะอยู่ห่างจุดแนวปะทะชายแดนไทยกัมพูชานะคะแต่ว่าต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ทีมข่าวเดินทางมาปักหลักที่นี่ ตลอดเวลาจะได้ยินเสียงปืนใหญ่เสียงการปะทะกันต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะคะรวมถึงแรงสั่นสะเทือนของการยิงระเบิดในแต่ละครั้งนะคะสั่นสะเทือนมาถึงจุดนี้แต่ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆก็ยืนยันค่ะว่าบริเวณนี้ยังเป็นแนวที่ปลอดภัยและประชาชนสามารถพักอาศัยพักพิงได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะต้องบอกว่า เสียงปืนใหญ่นะคะดังตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณเช้ามืดที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ สามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะประชาชนที่อยู่ที่ศูนย์พักพิงนี้นะคะก็เริ่มที่จะได้ยินเสียงการยิงปืนใหญ่การยิงปะทะกันบริเวณแนวชายแดนนะคะต้องบอกว่าบรรยากาศในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนั้นยังตึงเครียดค่ะเพราะว่ามีเสียงปืนใหญ่ดังอยู่ตลอดเวลานะคะตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะคะจนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่เราเดินทางมาถึงแล้วก็ปักหลักอยู่นะคะเพื่อที่จะรายงานให้คุณผู้ชมทราบนะคะ ขณะที่นายอนุพงศ์ค่ะสุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษซึ่งวันนี้เดินทางมาที่ศูนย์อพยพแห่งหนึ่งในอำเภอกันทรลักษณ์ซึ่งก็คือจุดที่เรารายงานอยู่นะคะแล้วก็ได้พูดคุยกับทีมข่าวอมรินทร์ค่ะให้ข้อมูลว่าขณะนี้เองในพื้นที่การข่าวยังมีการยิงปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะคะบริเวณแนวชายแดนซึ่งก็ถือเป็นยุทธวิธีของทางทหารนะคะในส่วนของหน่วยสนับสนุนส่วนหลังเองก็จะคอยดูแลเรื่องของการอพยพประชาชนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงโดยก่อนหน้านี้ค่ะมีการเพิ่มพื้นที่ขยายวงกว้างมากขึ้นในการอพยพนะคะแต่เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ก็ได้อพยพประชาชนออกไปเกือบทั้งหมดแล้วนะคะให้มาอยู่ในศูนย์อพยพที่จัดเตรียมเอาไว้ให้ในแต่ละอำเภอโดยศูนย์พักพิงแต่ละจุดถูกจัดเอาไว้ในพื้นที่ที่มีการประเมินแล้วว่าปลอดภัยสูงค่ะแม้ว่าบางจุดจะยังได้ยินเสียงการปะทะกันแต่ยืนยันว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยแม้ว่าสถานการณ์ยังไม่ปกติก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงในส่วนของการดูแลประชาชนค่ะ
ในทุกอำเภอที่มีความเสี่ยงนะครับอำเภอที่มีความเสี่ยงสูงนะครับและหรือมีความเสี่ยงเนี่ยได้อพยพพี่น้องประชาชนมาอยู่จุดศูนย์พักพิงที่จังหวัดจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมประเมินแล้วว่าน่าจะต้องเพิ่มเติมเข้ามาเราก็ทยอยเข้ามาก็เกือบหมดแล้วครับ สิ่งที่ศรีสะเกษ กำลังดำเนินการอยู่คือทำอย่างไรที่จะดูแล ผู้ที่อพยพมาสู่ศูนย์พักพิงเนี่ยให้ได้รับความปลอดภัย แล้วก็ให้ดำรงชีวิตอย่าง มีมาตรฐานอย่างสูงสุด เราก็ถือว่าตอนนี้เหตุการณ์ยังไม่ปกติ เมื่อเหตุการณ์ยังไม่ปกติเนี่ยเราก็คงสถานการณ์ในการดูแลประชาชนนะครับให้มาสู่พื้นที่ที่ หลายฝ่ายนะครับได้ประเมินร่วมกันว่าเป็นที่ที่ปลอดภัย และก็สามารถจัดการอำนวยความ
ขณะเดียวกันค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่ศูนย์แห่งหนึ่งอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบภัยในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดศรีสะเกษนะคะโดยมีการให้กำลังใจและขอให้ประชาชนอดทนรอค่ะเพราะว่าตอนนี้ทางทหารเองกำลังทำทุกอย่างเพื่อปกป้องประเทศและประชาชนเชื่อว่าเร็วๆนี้สถานการณ์น่าจะคลี่คลายได้ค่ะ ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์อพยพนะคะมีความวุ่นวายเล็กน้อยค่ะเนื่องจากว่าขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังแจกสิ่งของซึ่งก็มีชาวบ้านเป็นจำนวนมากมารอรับทำให้เกิดความแออัดจนกระทั่งมีผู้สูงอายุนะคะเป็นลมหมดสติไปเจ้าหน้าที่จึงต้องประกาศหยุดการแจกสิ่งของก่อนชั่วคราวนะคะเพื่อให้หน่วยแพทย์พยาบาลที่ศูนย์อพยพนั้นเข้าไปช่วยเหลือและนำตัวส่งโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ และสำหรับบรรยากาศที่ศูนย์อพยพแห่งนี้นะคะที่เราบอกไปว่าจุดนี้เองมีการได้ยินเสียงปืนเสียงปืนเสียงการยิงปะทะกันที่บริเวณแนวชายแดนนะคะอยู่ตลอดเวลาแต่ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงตอนนี้ค่ะเสียงปืนเนี่ยก็เงียบไปแล้วนะคะเนื่องจากว่าเราได้ติดตามสถานการณ์ผ่านทางกองทัพบกที่มีการชี้แจงนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยทางทหารเนี่ยก็ได้เข้าเคลียร์พื้นที่ที่ภูมะเขือแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เองประชาชนตรงนี้เองก็สบายใจขึ้นเยอะค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าอยู่กันอย่างหวาดหวั่นเนื่องจากว่าตรงนี้ได้ยินเสียงการปะทะกันค่อนข้างที่จะชัดเจนนั่นเองค่ะส่วนทีมข่าวของเรานะคะยังคงปักหลักอยู่ที่ศูนย์อพยพนะคะถ้ามีรายงานความคืบหน้าจะแจ้งเข้าไปให้ทราบค่ะ
ขอบคุณคุณไพจิตรค่ะ จุดนี้คนอยู่เยอะนะคะ ขอสงวนไม่พูดพิกัดรายละเอียดนะคะ แจ้งเป็นพิกัดกว้างๆอำเภอจังหวัดไปเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่อยู่ในศูนย์ แต่จุดนี้คนมาเยอะมากจริงๆดูในภาพเหมือนบางทีทีมแพทย์ทีมพยาบาลอาจจะไม่พอในบางสถานการณ์ด้วยซ้ำมีคนเป็นลมเลย
ค่ะ ค่ะนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ